กองกำลังฝ่ายอักษะเปิดการโจมตีสหภาพโซเวียตในวันที่ 22 มิถุนายน คริสตศักราช 1941 เมื่อเวลาตี 4:45 นาที มันยังเป็นเรื่องยากที่จะประมาณกองกำลังของแต่ละฝ่ายได้อย่างแม่นยำในช่วงต้นๆของการรบ เนื่องจากปริมาณของกองกำลังเยอรมันส่วนใหญ่ยังรวมถึงกองกำลังสำรองที่ถูกกำหนดให้บุกจากทางทิศตะวันออกเข้ามาแต่ยังไม่ได้เปิดการโจมตีเช่นเดียวกันกับปัญหาหลายอย่างที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบสถิติของทหารทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าจะประมาณและคาดคะเนแล้วจำนวนที่ดูสมเหตุสมผลน่าจะเป็นทหารเยอรมันประมาณ 2,600,000 นายที่เข้าทำการรบ โดยมีทหารโซเวียตประจำการตามเขตแดนมีทหารอยู่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน จนกระทั่งยุทธการได้เริ่มขึ้นสักพักแล้วแต่การทำให้ฝ่ายตรงข้ามประหลาดใจของเยอรมนีนั้นประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์โดยกองบัญชาการสามัญของสหภาพโซเวียตหรือสตาฟกาที่ได้รับรายงานว่ากองกำลังของทหารเยอรมันกำลังประชิดชายแดนเพื่อจัดวางกำลังพลในเวลาเที่ยงคืน30 นาทีและได้สั่งการเตือนทหารตามแนวชายแดนว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่กลับไม่มีทหารสักหน่วยที่เข้าสถานะเตรียมพร้อมในเวลานั้น อาการตื่นตกใจของกองบัญชาการและทหารโซเวียตเมื่อถูกโจมตีมีสาเหตุมาจากช่วงเวลาที่การโจมตีเกิดขึ้นในกลางดึกอีกทั้งการที่ทหารฝ่ายอักษะจำนวนมากได้ทำการเข้าขนาบชายแดนโซเวียตและลุกล้ำเข้ามาพร้อมๆกันและนอกจากกองกำลังภาคพื้นดินเยอรมันประมาณ 3,200,000 นายที่ได้ทำการเข้าปะทะหรือได้ถูกจัดกำลังพลไว้สำหรับปฏิบัติการในยุโรปตะวันออกแล้วยังมีกองกำลังพันธมิตรของเยอรมนีซึ่งประกอบไปด้วย ทหารโรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกียและทหารอิตาลีเป็นแสนๆที่กำลังเดินทัพมุ่งหน้าไปบรรจบกับกองทัพเยอรมันอีกด้วย ในขณะที่กองทัพฟินแลนด์ได้ทำการสนับสนุนส่วนใหญ่ในตอนเหนือโดยมีกองกำลังโซเวียตหันทัพมาทางฟินแลนด์อย่างซึ่งหน้าโดยไม่รวมถึงกองทัพโซเวียตที่อยู่ทางตอนกลางและกำลังสำรองของสตาฟกาและทำการเสริมกำลังถึงระดับที่ทหารโซเวียตที่เริ่มจาก 2,600,000 นายเพิ่มขึ้นเป็น 4 ล้านนายในตอนท้ายปีแม้ว่าจะต้องหากำลังมาทดแทนกำลังที่สูญเสียไปถึง 4,500,000 นายในกองกำลังทุกภูมิภาค ในช่วงแรกของการรบนั้นความเร็วในการโจมตีของเยอรมนีทำให้แผนป้องกันทั้งหมดของโซเวียตล้วนเปล่าประโยชน์ การขาดแคลนวิทยุสื่อสารรวมถึงการสื่อสารกันในรูปแบบอื่นๆส่งผลให้คำสั่งจำนวนมากของกองบัญชาการโซเวียตมาถึงผู้รับสารไม่ทันท่วงที ในเวลาไม่กี่วันต่อมากองกำลังประจำการของโซเวียตในลิทัวเนียที่อยู่ในบริเวณทะเลบอลติกได้ทำการทรมานสังหารหมู่นักโทษทางการเมืองเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสในการก่อกบฏ ในขณะที่ประสบความสำเร็จในช่วงแรกแต่ในที่สุด เวลาของเยอรมนีก็หมดลงเมื่อตอนที่กองกำลังเยอรมันมาถึงชานเมืองรอบนอกของกรุงมอสโก ฤดูหนาวรัสเซียก็เริ่มขึ้น สาเหตุของความช้าเกิดขึ้นมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งสำคัญในวันที่ 15 พฤษภาคม เนื่องจากฮิตเลอร์ต้องการที่จะเข้าไปยับยั้งแนวร่วมต่อต้านเยอรมนีในยูโกสลาเวียและเข้าไปหยุดความคืบหน้าของกรีซในการต่อต้านอิตาลีภายใต้การปกครองของเบเนโต มุสโสลินีในแอลเบเนีย การตัดสินใจเช่นนี้ลดระยะเวลาที่มีน้อยอยู่แล้วในรัสเซียให้สั้นลงไปอีก 5 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายๆเหตุผลที่นำไปสู่ความล่าช้าในการบุกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิในปี 1941 ซึ่งมีสภาพอากาศที่ฝนตกอยู่บ่อยๆตลอดเดือนมิถุนายนค.ศ. 1941 ซึ่งทำให้ถนนหลายสายในโซเวียตตะวันตกไม่สามารถขับรถบรรทุกและยานเกราะผ่านไปได้ โดยระหว่างในยุทธการดำเนินไปฮิตเลอร์ได้สั่งการให้ทัพหลักที่กำลังมุ่งหน้าไปยังมอสโกให้เปลี่ยนเส้นทางมุ่งลงใต้เพื่อช่วยเหลือกลุ่มกองทัพด้านใต้ในการยึดยูเครนซึ่งคำสั่งดังกล่าวชะลอเวลาการโจมตีเมืองหลวงของโซเวียตยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่ามันจะช่วยรักษาความมั่นคงของปีกซ้ายของกลุ่มกองทัพตอนกลางไว้ได้แต่เมื่อถึงตอนที่พวกเขาหันทัพมุ่งไปยังมอสโกตอนนั้นเองกองทัพแดงก็เริ่มต่อต้านอย่างดุเดือด ด้วยดินโคลนที่เกิดขึ้นจากฝนตกในฤดูใบไม้ร่วงและหิมะที่เริ่มตกหนักในฤดูหนาวเป็นใจให้กับโซเวียตที่จะยับยั้งการรุกคืบเข้ามาของกองทัพเยอรมนีให้หยุดลง นอกจากนี้ โซเวียตที่ประกาศว่าการรบของพวกเขา คือมหาสงครามผู้รักชาติได้ทำการปกป้องมาตุภูมิของพวกเขาได้ดุดันกว่าที่กองบัญชาการเยอรมันได้คาดไว้ป้อมปราการชายแดนเมืองแบรสในเบลารุสสื่อถึงความหมายของชาวโซเวียตได้เป็นอย่างดีป้อมที่ถูกโจมตีในวันแรกๆของการบุกเป็นป้อมที่ถูกคาดการไว้ว่าจะถูกยึดกลับกลายเป็นการสู้รบในป้อมที่ยาวนานและขมขื่นระหว่างกำลังของเยอรมันและโซเวียตเป็นเวลา1 เดือนเต็มๆการส่งกำลังบำรุงกลายเป็นอีกปัญหาใหญ่ของเยอรมนีเนื่องจากเส้นทางขนเสบียงที่ยาวและง่ายต่อการโจมตีของพลพรรคต่อต้านฟาสซิสต์ของโซเวียตจากด้านหลัง กองทัพเยอรมันยังคงคืบหน้าต่อไปแม้ว่าจะพบกับอุปสรรคบางประการ อย่างไรก็ตามก็มีบางครั้งที่เยอรมนีจะทำลายกองกำลังป้องกันทั้งหมดหรือปิดล้อมพวกเขาให้ยอมแพ้โดยเฉพาะในศึกแห่งเคียฟที่มีผลลัพธ์ที่รุนแรงเป็นพิเศษ โดยในกลางเดือนตุลาคมกลุ่มกองทัพทางใต้ของเยอรมนีจึงสามารถยึดเคียฟมาได้และจับกุมเชลยชาวโซเวียตได้มากกว่า 650,000 คนในเวลาต่อมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง เคียฟจึงได้รับการยกย่องให้เป็นวีรนครสำหรับการป้องกันเยี่ยงวีรบุรุษของมัน ส่วนกลุ่มกองทัพตอนเหนือที่ถูกมอบหมายให้ยึดดินแดนรอบทะเลบอลติกจนถึงเมืองเลนินกราด การลุกคืบหน้าของกลุ่มกองทัพนี้เป็นไปด้วยดี จนกระทั่งพวกเขาถึงชานเมืองรอบนอกทางทิศใต้ในเดือนสิงหาคม ที่พวกเขาถูกกองกำลังโซเวียตต่อต้านอย่างดุเดือด จนทำให้การรุกคืบหน้าอย่างต่อเนื่องของพวกเขาต้องหยุดลง และเนื่องจากการพยายามที่จะยึดเมืองคงจะเป็นการเสียกำลังพลมากเกินไป กองบัญชาการเยอรมันจึงตัดสินใจที่จะปล่อยให้ประชากรในเมืองอดอาหารจนตาย ผ่านการปิดทางเสบียงและการคมนาคม ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการปิดล้อมแห่งเลนินกราด แต่เมืองยังคงยืนหยัดไว้ได้ แม้ว่ากองกำลังเยอรมันจะพยายามหลายครั้งหลายหนในการฝ่าแนวป้องกันของโซเวียต รวมถึงการโจมตีทางอากาศ และระดมยิงปืนใหญ่ใส่เมืองยังไม่หยุดหย่อน และทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารและเชื้อเพลิงอย่างรุนแรง จนกระทั่งฝ่ายเยอรมันเองกลายเป็นฝ่ายที่ต้องล่าถอย เมื่อกำลังเสริมของโซเวียตมาถึง และทำให้เลนินกราดกลายเป็นเมืองแรกที่ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรนคร สาเหตุโดยรวมที่ทำให้กองทัพโซเวียตพ่ายแพ้อย่างยับเยินในช่วงแรก เป็นเพราะการโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวของเยอรมนี ในขณะที่กองทัพโซเวียตแทบไม่ได้เตรียมตัวเลย และเนื่องจากในขณะนั้นกองกำลังของเยอรมัน เป็นกองกำลังที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และมีประสบการณ์การรบมากที่สุดในโลก เยอรมนีมีหลักการในการวางกำลังพล การทำลายล้าง การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม และความเชื่อมั่นที่มาจากการประสบชัยชนะอย่างต่อเนื่อง โดยเสียกองกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนกองกำลังโซเวียตเป็นไปในทางตรงกันข้าม ขาดทั้งบุคลากรที่มีความเป็นผู้นำ ขาดการฝึกฝนและความพร้อม โดยแผนการของโซเวียตส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าสงครามระหว่างนาซีเยอรมนีและโซเวียตจะยังไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อกองทัพเยอรมนีเปิดการโจมตี กองทัพโซเวียตยังคงปฏิรูปองค์กร และดูเหมือนว่ากำลังเป็นไปในทางที่ดี แต่ยังไม่ได้ทำการทดสอบใดๆ และยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพิ่งถูกผลิตในหน่วยงานภาคสนาม ทางกองทัพโซเวียตส่วนใหญ่ในยุโรปนั้น ยังคงรวมพลอยู่ในพรมแดนโซเวียตใหม่ทางตะวันตกที่เคยเป็นประเทศโปแลนด์ ซึ่งไม่ได้เตรียมการป้องกันอย่างเอาจริงเอาจัง และทำให้มันถูกเอาชนะอย่างราบคาบ และกองกำลังโซเวียตที่ปกป้องมันอยู่ ก็ถูกทำลายลงในช่วงสัปดาห์แรกๆของการรบ อีกทั้งในช่วงแรกๆนั้น หน่วยรบของโซเวียตยังถูกขัดขวางไม่ให้เข้าทำการรบ ความผิดพลาดทางการยุทธของโซเวียตในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกระหว่างการรุกรานของเยอรมนีนั้นก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงกับโซเวียต โดยในช่วงแรกกองทัพแดงได้ประเมินกำลังรบของตนว่า มีปริมาณและประสิทธิภาพเกินความเป็นจริงอยู่อย่างลิบลับ โดยกองพลยานเกราะของโซเวียต จากที่เคยคาดการไว้ว่าจะจัดการกับกองทัพรถถังแพนเซอร์ได้อย่างราบคาบ กลับถูกดักโจมตีและถูกทำลายอย่างยับเยิน ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศลุฟวัฟเฟอร์ของเยอรมนี ส่วนบรรดารถถังโซเวียต ซึ่งขาดการบำรุงรักษา และถูกควบคุมโดยพลขับที่ไร้ประสบการณ์ ยังประสบกับอัตราความชำรุดเสียหายที่พุ่งขึ้นอย่างน่าใจหาย อีกทั้งการขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่และรถบรรทุกขนส่งทำให้การส่งกำลังบำรุงไม่สามารถทำได้อย่างสิ้นเชิง การตัดสินใจที่จะไม่ให้ทหารราบของตนขุดสนามเพลาะถูกพิสูจน์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด และส่งผลให้กองกำลังทหารราบของโซเวียตที่ขาดทั้งรถถัง และการสนับสนุนการต่อต้านยานเกราะไม่เพียงพอ ประสบกับการสูญเสียอย่างมหาศาล เนื่องจากไม่สามารถต่อกรกับกองทัพเยอรมัน โดยใช้กลยุทธ์กระจายกำลังที่จำเป็นต้องใช้รถถังได้ ต่อจากนั้นสตาลินยังสั่งห้ามกองทัพของเขาไม่ให้ถอยทัพหรือยอมจำนนซึ่งส่งผลให้กองทัพของเขาวางกำลังกระจายกันออกไปประจำพลอยู่ในตำแหน่งเรียงกันเป็นระนาบโดยไม่ทำการเคลื่อนพลใดๆในขณะที่รถถังเยอรมันยังคงเจาะกำลังโซเวียตเข้ามาได้อย่างง่ายดายและตัดเส้นทางเสบียงรวมถึงการที่ล้อมกองทัพโซเวียตเอาไว้หมด ถึงตอนนั้นเองที่สตาลินอนุมัติให้กองทัพทั้งหมดของเขาถอยทัพมายังแนวหลังเพื่อรวมพลเตรียมการป้องกันแนวหลังหรือเตรียมการตอบโต้จากการโจมตีหลังจากนั้นทหารโซเวียตกว่า 2,400,000 นายถูกจับเป็นเชลยในเวลาที่การรบในชานเมืองมอสโกได้เริ่มต้นขึ้นระหว่างกองกำลังโซเวียตและเยอรมัน แม้ว่าเยอรมันจะประสบความล้มเหลวในการยึดกรุงมอสโกซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของยุทธการบาบารอสซาแต่ความสูญเสียอย่างมากของโซเวียตก็ทำให้การโฆษณาชวนเชื่อของโซเวียตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยก่อนสงครามจะเกิดขึ้น รัฐบาลโซเวียตออกมาระบุว่า กองทัพโซเวียตนั้นแข็งแกร่งมากจนกระทั่งมาถึงฤดูใบไม้ร่วงที่รัฐบาลได้เปลี่ยนท่าทีโดยประกาศว่ากองทัพโซเวียตนั้นยังอ่อนแอและไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเตรียมทัพให้พร้อมทำสงครามนอกจากนี้ยังถูกจู่โจมอย่างไม่คาดถึงจากเยอรมันและเหตุผลอื่นๆที่รัฐบาลโซเวียตได้อ้างสาเหตุ ยุทธการบาบารอสซานั้นมาถึงจุดสรุปเมื่อกลุ่มกองทัพตอนกลางของนาซีเยอรมนีที่กำลังขาดแคลนเสบียงเนื่องจากโคลนหลังฤดูฝนในเดือนตุลาคมถูกสั่งให้บุกรุดหน้าต่อไปยังมอสโกจนกระทั่งกำลังทหารเยอรมันรุดหน้ามาถึงหน้าพระราชวังเครมลินในช่วงต้นเดือนธันวาคมค.ศ. 1941 เมื่อมาถึงตรงนั้นกองกำลังทหารเยอรมันทั้งหมดก็จำต้องหยุดลงเมื่อกำลังเสริมขนาดใหญ่ของสตาลินมาถึงพร้อมกับความสดใสของทหารและการบำรุงรักษากำลังอย่างครบครันและได้รับการป้องกันมอสโกอย่างดุเดือดในศึกแห่งมอสโก ผลของการรบออกมาโดยฝ่ายโซเวียตเป็นผู้กำชัยและได้ทำการตีโต้กองทัพเยอรมันให้กลับไป เมื่อฤดูหนาวมาถึงกองกำลังตอบโต้ของโซเวียตขนาดใหญ่ยักษ์ได้ถูกสั่งให้เข้าทำการโจมตีกลุ่มกองทัพตอนกลางของเยอรมันซึ่งไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นักเนื่องจากกลุ่มกองทัพดังกล่าวนั้นวางกำลังอยู่ใกล้มอสโกมากที่สุด การป้องกันกรุงมอสโกได้ประสบความสำเร็จ ทำให้เมืองนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรนครในเวลาต่อมา เมื่อกองกำลังเยอรมันทั้งหมดที่ประจำการอยู่ในดินแดนของโซเวียตประสบกับการไม่มีที่อยู่อาศัยขาดเสื้อผ้าสำหรับฤดูหนาวที่เหมาะสมขาดเสบียงอาหารเป็นเวลานานติดต่อกัน ทำให้กองกำลังเยอรมัน
The Germans fell.
ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากรอกำลังเสริมในฤดูหนาวในดินแดนแถบขั้วโลกใน ขณะที่กองกำลังเยอรมัน
For the next 7 days,
สามารถ หลีกเลี่ยงการถูกตีให้แตกพ่ายยับเยินโดยกองกำลังตอบโต้ของโซเวียตมาได้แต่ก็ประสบกับการสูญเสียกำลังเป็นจำนวนมากทั้งจากการรบและการถูกโจมตีระหว่างเคลื่อนทัพ
the Soviet troops tore into the German forces.
การยึดกรุงมอสโก
For Hitler, who had only
ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะของเยอรมันในขณะนั้น แต่ก็เกิดการถกเถียงระหว่างนักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันว่าการเสียกรุงมอสโกจะนำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เยอรมนีประสบความล้มเหลวในการยึดครองมอสโก ซึ่งนำไปสู่ความล้มเหลวของยุทธการบาบารอสซาในเวลาต่อมา ในเดือนธันวาคม คริสตศักราช 1941 เยอรมนีประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งระหว่าง 6 เดือนต่อจากนี้ ตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของเยอรมนีเริ่มล่อแหลมขึ้นมาทุกที เนื่องจากการวางแผนอุตสาหกรรมทางทหารของเยอรมัน ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการทำสงครามในระยะสั้นเท่านั้น และยังไม่มีความพร้อมที่จะทำสงครามยืดเยื้อแต่อย่างใด ผลลัพธ์ของยุทธการบาบารอสซาต่อเยอรมันนั้น สร้างความเสียหายให้กับโซเวียตอย่างมหาศาล แต่ฝ่ายเยอรมันก็ไม่ได้มีสถานภาพต่างจากฝ่ายโซเวียตมากนัก แม้ว่าเยอรมนีจะล้มเหลวในการยึดครองมอสโก แต่กำลังเยอรมันก็สามารถยึดดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลทางตะวันตกของสหภาพโซเวียต รวมไปถึงเขตการปกครองของโซเวียต อันได้แก่เบลารุส ยูเครน และดินแดนรอบทะเลบอลติก รวมถึงภูมิภาครัสเซียตะวันตกที่มอสโกปกครองอยู่ กองทัพเยอรมันสามารถยึดดินแดนมาได้กว่า1,300,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 75 ล้านคน รวมถึงกำลังวางแผนที่จะยึดดินแดนอีกกว่า 650,000 ตารางกิโลเมตร ก่อนที่จะถูกบีบให้ถอยทัพหลังจากความพ่ายแพ้ในศึกแห่งสตาลินกราด ในขณะเดียวกัน ทุกดินแดนที่เยอรมนียึดมาได้ล้วนได้แข็งข้อต่อเยอรมนี จากอัตราการก่อกวนกองกำลังเยอรมนีที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้เยอรมนีลงโทษกลับอย่างโหดเหี้ยม ต่อมากองกำลังเยอรมันยังคงยันยื้อต่อกองกำลังตอบโต้ของโซเวียตอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่งผลให้เกิดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากในทั้งสองฝ่ายจากการรบหลายต่อหลายครั้ง